โอ้ มาครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาชม วิธีเก็บไส้งานของโกแขกนะครับผม ว่าโกแขกจะเก็บยังไง ไส้งานหางสามนี่ มันมีวิธีเก็บอยู่นะครับถ้าเราไม่เก็บ อ้อยมันมันจะไม่งามนะครับตรงร่องกลางนะครับผมเนาะ คนที่เคยทำอ้อยเขาจะรู้นะครับ ว่าต้องเก็บยังไง แล้วเวลาลงหางพรวนมันมันจะได้กบร่องได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับร่องนี้ร่องนี้จะไถไม่ลึกนะครับผม ถ้าเราไถลึกนี่เผาเดียวนี่จบเหแน่นอนนะครับ คนที่เคยขับประจำเขาจะรู้นะครับว่าร่องนี้ต้องไถตื้นนะครับ ถ้าเราไถลึกไปร่องนี้กลับมานี่ ยังไงก็ติดนะครับติดอกนะครับผมติดคานใบมีดนะครับ อ่าเดี๋ยวรอคอยดูก็แขกกลับมานะครับผม ว่าจะติดหรือเปล่านะครับแต่ว่ารถผมไม่ติดแน่นอนครับเพราะว่า รถผมคานหน้าไม่ใช่คานรถไถนะครับมันเป็นคานรถสิบล้อ และอีกอย่างล้อหน้ามันเป็นยางพันนะครับมันทำให้รถสูง ไม่ติดอกแน่นอนครับคันนี้ เมื่อก่อนนี่ติดนะครับเมื่อก่อนนี่โอ้ไถไม่เป็นนี่ติด ติดดีต้องได้หารถมาลากขึ้นนะครับ เวลาติด อ่ะนี่ครับ ดูไส้งานโกแขกโอ้ จะตรงไหมเนี่ย อ่ะน่าจะตรงอยู่หรอกครับเพราะว่าแปลงมันสั้น แปลงยาวๆก็ตรงนะโกแขกขับนี่ฝีมือสุดยอดนะครับผม อ่ะ มาแล้วตั้งลำมาแล้วครับผมตรงไม่ตรงเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับรถผมมันจะไม่ติดอกนะครับเพราะว่ารถผมล้อมันสูงแล้วก็คานมันก็สูงด้วย อ่าตรงอยู่ครับตรงอยู่ นี่ครับไถพอไถเสร็จแล้วเราต้องกบร่องกลางไว้ด้วยนะครับผม ไม่งั้นหางพรวนนี่กบไม่มิดแน่นอนนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม อ่ะโอแขกจะไถ กบร่องกลางนะครับคราวนี้ เดี๋ยวมาดูว่าโกแขกจะไถกี่รอบนะครับ เพื่อคุณภาพแล้วก็ความสวยงามด้วย เสียน้ำมันไม่ว่าเสียหน้าพี่ไม่ยอมมาสั่นพนว่า นี่ครับ พอไถเสร็จแล้วเราต้องกบร่องกลางไว้ด้วยครับผม อ่าครับโกแขกน่าจะเก็บสองรอบนะครับ เพื่อความสวยงาม โอ้ รอบเดียวเนี่ย ฮะ เก็บรอบเดียวนี่ โอ้เขาเก็บสองรอบดิ
โอ้ยไถไม่เลยเว้ย
โอ้ยพอแล้วว่างั้น
ผมลองกลางนี่สิเนาะ
โอ้ยกระจอกอะวะ
น้ำเดียวหางพวงมาเก็บเก็บมันก็ ขี่
อันนี้ร่องนี้ให้จะไหนปะเนี่ย
ไป
เนี่ย
ลองนี่
อ่า
หางพวงเลยนะมองมาแบกหางพวง บกลงสองข้าง
โอ้ หางพรวนไถไถกบไถไปแล้วก็ไถกระมังเสียขานั่นก็ไถกัน
เนี่ย
โอ้เอา อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน